นี่ ต้องให้เดือดจัดๆก่อน แล้วก็ใส่หมูลงไป มันจะได้ ไม่เหม็นคาว เทคนิค เล็กๆน้อยๆ เดือดปุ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 ดแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอให้พระพุทธเจ้าคุ้มครองนะคะ แม่เริ่มใส่หมูแล้วฟ้าว ใส่หมูลงไปหมูก็จะ มีติดมันนิดๆ มันเป็น หมูอะไรนะเขาเรียกว่าสันคอหมู เราจะไม่ใส่สามชั้น เพราะว่ามันมันมากไป มีฟองก็ตักออก นิดนึง กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หอมสมุนไพร คิดง่ายๆนะคะ เราได้ซดน้ำแกงร้อนๆ แล้วจะทำให้เราดีขึ้น อาการเจ็บคอหรืออะไรมันก็จะหายไป ยายก็สำลักแล้ว ยายก็ I love you มามี I love you เหมือนกัน I <coughs>
หมูเดี๋ยวนี้ดีกว่าไหนนกหมูดิบกับหมูดับได้
ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ ฉันชอบดอกทิวลิป I love tulip กินกระจอนกระจายมากๆเลย คราวนี้อยากจามอีกแล้วคราวนี้เอาละ
เดียมทำไมกินพริก ต้มหมูไว้ก่อนเดี๋ยวก่อยใส่หอม แล้วก็เอาไปลงมาก่อนโอ้ย
พูดไม่ไหวแล้วสำลัก
แล้วหรอกมาดูนี่
สำลักพริกยายเปิดประตู ตรงนี้มีต้นหอมผักชีด้วย โอ๊ย เช็ดตรงนี้ก่อน นี่ ขึ้นมาแล้ว
ได้ส้มก็ได้แล้วเนาะ
หืม
ได้ส้มก็ ได้ส้ม ต้มตอนไป
สำลักพริก ยายว่างก็
ใส่มะนาวก็เอ๊ะ
ใส่กะ
ใส่อยู่
ใส่กะใส่น้อย ผักส้มมีน้อยลำอยู่ โอ้ย แพ้ชิลลี่ น้ำตาไหล ไอเหมือน คลาย น้ำตาไหล น้ำตาฉันไหล โอ้ย ไส้กรอกของเดวิด นี่ ไส้กรอกสีแดง
ตักออกก่อน
ล้ำอยู่ไหนยาย
ยัง
ไส้กรอก
กระโดดด้วย
ไส้กรอกไก่ไส้กรอกไก่
น้ำมันน่ะเสียน้อยหั่นสองเอาหมูเขามาตากไว้ก็เลยเอาไปเลย
ราเมง เส้นราเมงของ นี่ มาดูตรงนี้ กลับมาดูหม้อต้มค่ะ ว้าว